วันนี้จะพามาดูการขุดมันสำปะหลังนะครับ ปี 2568 นะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่แย่มาก มันสำปะหลังราคาถูกมากนะครับ 1.90 บาทนะครับ ดูนะครับ บาท 90 สงสารชาวไร่ชาวสวนมากเลยนะครับ 1.90 บาทนะครับ 1.90 บาท ดูนะครับ มันสำปะหลังที่ไม่ได้ใช้รถไถนะครับ ต้องใช้แรงคนในการดึงนะครับ สวยๆเลยนะ มัน1ปีนะครับ ที่นี่จังหวัดลำปาง ดูนะครับ โอ้ ลำไยก็ดกมากเลย ดูนะครับ มันสวยๆเลย มันสำปะหลังปีนี้แย่มาก ดูนะครับ เจ้าของนะครับ ดูสิ แม่ล่านะครับ ดูสิ แม่ล่ามองกล้องหน่อย <laughs> เจ้าของนะครับ ยิ้มไม่ค่อยออกเลยนะครับ กิโลละ 1.90 บาท สตางค์นะครับ โอ้โห มันสวยๆเลยนะครับ มัน1ปี ดูนะครับ ความยากลำบากของชาวสวนกว่าจะได้เงินมา แต่เวลาสินค้าออกมาจากโรงงานโคตรแพงเลย โคตรพ่อโคตรแม่มันเลยนะครับ ร้อนมากนะครับ
Nó chỉ tao mua nó cho cả lá bao nhiêu?
ทีมงานนะครับ ไม่ใช้รถไถนะครับ อันนี้คือทีมงานที่ดึงนะครับ ดึงมันสำปะหลังออก ดูนะครับ วิธีดึงมันนะครับ ทั่วประเทศบ้านๆ ถ้าไม่ใช้รถไถก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใครไม่เคยเห็นนะครับ ดูนะครับ ต้องแข็งแรงนะ ดีนะครับ ที่ฝนตกนะครับ ดูนะครับ โอ้โห
เอาเวียงให้กับหลวงพ่อครับเวียงเรื่องอะไรอ่ะทั้งไรโลกตัวขาดเนี่ย
ใช้แรงงานคนนะครับ ใครไม่เคยเห็นนะครับ ดูนะครับ ถอนอย่างนี้เลย นี่นะครับ ถอนดึงอย่างนี้
ตั้งอยู่กาแฟจะบอกว่าคนตื่น ว่าเลยกะลา
นะครับ พ่อนะครับเจ้าของสวนโอ้โห ดูนะครับมันสำปะหลังปีนี้เท่าไหร่ราคา
ปีนี้ราคา2 บาท
2 บาทหรือ1.90 บาท
ผู้สองคำว่าถ้าสวยๆนี่2 บาท ถ้าไม่สวยก็ 1 บาท
2 บาท
90
สวยครับอย่างนี้ก็พอใช้ได้อยู่ เหนื่อยจริงๆ นี่แหละครับโอ้โหความเหนื่อยของชาวสวน ร้อนก็ร้อนนะครับโอ้โห ราคาก็ ต่ำมากในปีที่แล้ว3 บาทนะครับปีนี้นี่ ราคาจะแย่หน่อย นี่นะครับเป็น ของที่ต้องใช้แรงงานเยอะมันข้าวโพด นะครับ <coughs> ดีที่ไปแลกแรงมาลงแขกมาแล้วเอาเขามาช่วยนะครับไม่ได้จ้างนะครับ ที่ต้องเอาตัดแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเอาใส่กระสอบ เป็นกองเป็นกองแบบนี้แล้วก็เก็บใส่กระสอบ
ได้ นี่แบบการอย่างนี้เอาเป็นทั้งหมดนี่เองเรียกกาแฟนะ มือนะ คือมาเอาเป็นทั้งหมดมือเรียกกาแฟแล้วที่ขอการกาแฟ